บางคอมเมนต์มันก็มากเกินไปจริงๆ คอมเมนต์ไหนที่ไม่โอเค ก็คือให้เราแบบไป แบบไปจบชีวิตบ้าง ก็มี เห็นแล้วแบบไม่คิดว่า เขาจะคิดได้ขนาดเนี้ยจริงๆอ่ะบางคำอ่ะก็คืออยู่ในขั้นตอนของให้ทนายเขาเป็นคนแบบจัดการอะไรเห็น list แล้ว ก็เลยแต่ก็บอกพี่ทนายว่าเอาแค่เคสแบบรุนแรงรอบนี้มันรุนแรงจริงๆ รอบนี้มันรุนแรงแม้กระทั่งแบบ ไปเอ่ยบุคคลทั้งครอบครัวโดยที่ว่า ไม่เคยรู้จักกันเลย
กับดราม่าที่ผ่านมา
อ๋อดราม่าที่ผ่านมาได้ค่ะ
ใช่เรื่องการตอบคำถามในรายการของพี่
อ่ะได้
อ่า
ค่ะ จริงๆนิ้งไม่ได้คิดมากเลยนะคืออย่างนี้ค่ะ ถ้าได้ดูฉบับเต็มอะค่ะจะรู้ว่ามันเป็นคำถามก่อนแต่งงานด้วยซ้ำค่ะเป็นคำถามวัดใจของคู่รักซึ่งนิ้งก็ได้ไปทำ consult แล้ว consult ของนิ้งก็คือนิ้งเป็นคริสเตียนนะคะดังนั้นอะมันก็จะมีความเชื่อแต่ละอย่างที่เราก็ยึดมั่นนะคะในแบบในการเลือกละกันทีเนี้ยเรื่องดราม่าเข้าใจเห็นเพราะว่าแต่ละคนอาจจะมีความคิดเห็นไม่เหมือนกันค่ะ
กระแสที่มันมีเข้ามาคอมเมนต์ต่างๆเอาในคนที่ไม่เข้าใจเราก่อนแบบด่าทอเราอะไรเงี้ยคุณอยากจะพูดเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ค่ะ อืม อ๋อ คือนิ้งได้อธิบายไปใน Facebook คือตอนแรกคิดว่าเงียบดีกว่าหรือเปล่าแบบคือคิดเหมือนกันแต่ว่า ปกตินิ้งเป็นคนที่ไม่ตอบโต้อะไรอยู่แล้วนะคะแต่เรื่องเนี้ยนิ้งก็เลยมีการอธิบายขึ้นไปใน Facebook แล้วอะค่ะว่าเหตุการณ์เนี้ยมันคือก่อนก็คือการตัดคลิปบางทีมันอาจจะทำให้เข้าใจผิดบ้างนะคะพอมันไปตัด part นั้นก็เลยได้อธิบายไปเรียบร้อยแล้วนะคะใน Facebook ส่วนตัวค่ะ
แล้วคนที่เห็นด้วยที่ไม่เข้าใจ
ค่ะ มันก็มีนะแบบบางคนที่เห็นด้วยแล้วคนที่ไม่เห็นด้วยซึ่งคนที่ไม่เห็นด้วยคือนิ้งก็เคารพในการตัดสินใจแบบของเขาเลยเพราะว่ามันเป็นคำถามปลายเปิดแล้วมันเป็นคำถามเชิงจิตวิทยาด้วยซ้ำอะค่ะอืม
นิ้งอยากอธิบายเรื่องนี้ยังไงบ้างกับคำตอบเรา
ค่ะ
สำหรับคนที่ไม่เข้าใจทำไม
อา
ตอบแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคค่ะก็คืออย่างงี้ค่ะณตอนนั้นที่นิ้งคิดเนาะแล้วนิ้งอาจจะพูดสั้นเพราะว่าคือนิ้งก็ช็อกตอนที่พี่วู้ดดี้เขาร้องไห้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งบางทีอาจจะไป trigger เขาแต่ว่าโอเคสิ่งที่นิ้งเลือกก็คือพี่วู้ดดี้เขาถามว่าทำไมนิ้งถึงเลือกเนาะจริงๆอะณตอนนั้นนิ้งไม่อยากจะตอบคำถามนั้นเลยคือนิ้งแชร์คำถามนั้นใช่ไหมคะแต่นิ้งรู้แหละว่ามันอาจจะต้องมีประเด็นดราม่าคือนิ้งก็เลยบอกเขาไปว่าณตอนนั้นที่นิ้งไป consult อะเป็นคำตอบที่นิ้งไม่โกหกก็คือนิ้งเลือกสามี เป็นคำตอบณตอนนั้นก่อนแต่งงานจริงๆแล้วก็ณตอนนั้นที่คิดคือเขาจะอยู่ด้วยกันกับเราไปตลอดชีวิตมันไม่ใช่ว่าเราไม่รักลูกแต่ว่าณตอนนั้นเราคิดถึงภาพที่ว่าณตอนลูกโตเขาต้องไปมีครอบครัวของเขาเราเป็นพ่อแม่ เราเลี้ยงเขามาอย่างดีเรา support เขาถึงเวลาเขาก็ต้องไปมีครอบครัวเป็นของตัวเองแล้วเราสองคนสามีภรรยาคือเราทำธุรกิจด้วยกันเราร่วมทุกข์ร่วมสุขกันทุกครั้งอะค่ะคือนิ้งก็ทำธุรกิจกับสามีเป็น CFO แล้วเขาก็เป็น CEO ดังนั้นอะ มันทำให้เรารู้สึกว่าเราอยู่กันสองคนเนี่ยมันคือแข็งแกร่งมากเราช่วยกันเลี้ยงโดยไม่มีพี่เลี้ยงด้วยซ้ำคือคนนอกจะรู้สึกยังไงแต่ว่า คนที่เขาสัมผัสครอบครัวพวกเราอ่ะจะรู้ดีว่าเราเลี้ยงลูกกันเองเราให้ความอบอุ่นลูกเต็มที่แล้วก็ ในส่วนอนาคต น้องเขาก็ต้องไปมีชีวิตของเขาดังนั้นนิ้งก็เลยบอกว่า เราต้องอยู่กันสองคนน่ะแก่เฒ่าอ่ะ
เพราะกลายเป็นว่าคนก็มองว่าอ้าวทำไมแม่ไม่เลือกลูก
แบบ ค่ะก็อย่างที่บอกเลยค่ะ
คิดว่ามันจะเกิดดราม่าหนัก สำหรับตัวพี่
เห็นบอกหนักสุดในชีวิต
เอาตรงๆไหมคือโศภิดารับดราม่าหมด <laughs> ทั้งชีวิตเนาะตั้งแต่การเป็นนางงามเนาะหลายหลายอย่างเนาะซึ่งมีภูมิต้องขอบคุณว่าเรามีภูมิคุ้มกันอย่างหนึ่งนะคะแล้วก็พอความเป็นแม่คนเนี่ยโอเคมันก็ทำให้เราอดทนแล้วก็รับเรื่องดราม่าแต่ลูกอะบางทีอะพอมันไปเอฟเฟกต์เขาอะไรอย่างนั้นคือสามีเขาก็แบบบางคอมเมนต์มันก็มากเกินไปจริงๆ
เพราะตอนนี้เห็นเจไดจะฟ้องด้วย
ก็คืออยู่ในขั้นตอนของให้ทนายเขาเป็นคนแบบจัดการอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับแบบคือมันมีประเด็นที่มัน sensitive แล้วมันก็แรงมากๆในมุมมองของเขา
อันนี้ได้คุยกับเจไดยังไงบ้าง
ค่ะก็
เรื่องนี้ได้คุยกับเจได
ได้คุยกับคุณสามีวันนี้เขาก็มา support นิ้งนะคะคือ เขาก็บอกว่าเฮ้ยบ้านเรามันมีขอบเขตและมีกฎหมายเนาะนิ้งคือบางครั้งอ่ะคือตอนแรกเขาก็จะปล่อยเหมือนกันแต่เขาก็รู้สึกว่ามันพอมีเรื่องลูกเข้ามาการใช้สื่อลูกเขาแล้วก็การใช้แบบวาจาที่มันไม่เหมาะสมแล้วมันเอฟเฟกต์เด็กอะไรเงี้ยแล้วก็ ความเป็นแม่ของเราเขาก็เลยบอกว่าไม่ได้ก็คือให้ทนายเขาจัดการแล้วก็ชาวเน็ตคือน่ารักมากอยู่แบบพอจะได้โพสต์อันนั้นไปทุกคนส่งมา
ถามหา
เต็มไปหมดเลยค่ะ
ยังหนึ่งกระแสบอกว่ามีลือว่าจะฟ้องภรรยาของนักร้องดังด้วยตรงนี้สามารถ
อ๋อคือ อันนี้ก็คือตอนนี้มันรวบรวมอยู่กับทนายนิ้งก็เลยไม่อยากจะแบบพูดอะไรมากไปกว่านี้ใช่
ฟ้องหลายคนฟ้องหลายคนไหมเขา
คือจริงๆเห็น list แล้ว ก็เลยแต่ก็บอกพี่ทนายว่าเอาแค่เคสแบบรุนแรงเพราะว่านิ้งไม่อยากให้ทำให้มันแบบ เป็น คือเราก็เหนื่อยด้วย <laughs> ค่ะ
ไอ้เคสที่รุนแรงที่นิ้งว่าที่เราที่จะเป็นผู้ถูกเลือกผู้ถูกเลือกอ่ะนิ้งอายุตัวอย่างที่คอมเมนต์ด่า
แต่มันก็เป็นความรู้ คือมันก็เป็นความรู้ของนิ้งเหมือนกันว่าทางกฎหมายเราอ่ะมันจะมีขอบเขตของการคอมเมนต์ การใช้คำที่ไม่สุภาพรุนแรงอ่ะมันมีขอบเขตขนาดไหนบางคำนี้ยังไม่รู้เลยหุย เข้าข่ายหรออะไรอย่างเงี้ยก็รู้จากพี่ทนายเหมือนกันพอเขา list มานิ้งถึงมีความรู้เกี่ยวกับกฎหมายจริงๆก็อยากให้เคสเนี้ยเป็นตัวอย่างว่า คิดก่อนพูด <laughs> ดีกว่า #คิดก่อนพูด แล้วก็ ลองแบบ พอพี่ทนายแบบ เขา list มาเนี่ยนิ้งก็แบบเพิ่งรู้ว่าอ๋อคำนี้มัน สำหรับนิ้งก็อาจจะไม่รุนแรงมากแต่ในกฎหมายอ่ะเฮ้ยมัน sensitive นะก็เลยอยากจะแบบเป็น encourage ละกันให้กับทุกๆคนแบบ เรามีความคิดเห็นที่แตกต่างกันเราแสดงความคิดเห็นได้แต่ทางกฎหมายมันมีขอบเขตค่ะ
อันนี้ฟ้องแพ่งและอาญาเนี่ยเรียกร้องค่าเสียหาย
ก็อันนี้คือให้สามีจัดการนี่คือนิ้งไม่อยากยุ่งเลยด้วยซ้ำ
เราคิดว่าถ้าเขาขอเจรจา มันจะเป็นยังไงบ้างขอให้
ค่ะ
ขอโทษขอไกล่เกลี่ยขอ
เป็นเรื่องกฎหมาย
อะไร
ขอโทษใช่ไหมคะก็คือในเคสขอโทษอ่ะมันก็อยู่ที่เลเวลความรุนแรงอ่ะคือ ก็อย่างที่บอกว่าพอมันกระทบลูก กระทบฝ่ายเด็กที่เขาแบบยังไม่บรรลุนิติภาวะอันนั้นนะคะมันก็ อาจจะมีการเจรจาที่ศาล
อยากให้มีความถ้าเป็นเอาที่ความคิดเราเนาะคอมเมนต์ไหนที่นิ้งรู้สึกว่าอันเนี้ยนิ้งไม่โอเคเลย
ค่ะ คอมเมนต์ไหนที่ไม่โอเคก็คือให้เราแบบไปแบบไปจบชีวิตบ้างก็มีเนาะหรือแบบว่า แบบเหมือน นั่นแบบมัน sensitive มากจริงๆอันนั้นนะแบบเห็นแล้วแบบไม่คิดว่า เขาจะคิดได้ขนาดเนี้ยจริงๆอ่ะบางคำอะ ฮะ
ผู้ที่เข้ามาติเราหรือเข้ามากระแนะกระแหนเรา
จริงๆนิ้งไม่เสพสื่อโซเชียลมีเดียเลยแล้วก็จริงๆข่าวเนี้ยนิ้งรู้มาจาก คนที่ inbox มาให้กำลังใจนิ้งด้วยซ้ำนะคะเพิ่งลงเครื่องจากสวิตเซอร์แลนด์ค่ะแล้วตอนนั้นน่ะรายการจะ on air ยังไม่ on air แล้วเขาก็เหมือนแบบมีการ draft อะไรเกิดขึ้นซึ่งนิ้งก็ให้สามีนิ้งแบบจัดการดูแลแบบเรื่องนี้ไปแต่ทีนี้พอ on ปุ๊บก็คือ นั่นแหละค่ะดราม่ามาทันทีค่ะ
ถ้าอย่างนี้กับพี่เจไดก็คือจะเป็นคือดำเนินคดีอย่างเดียว
ก็คือสำหรับแบบเคสที่รุนแรงละกันแต่ว่าอย่างเคสที่แบบอุ๊ยออกความคิดเห็นอะไรเงี้ยก็แบบเป็นเรื่องของเขาจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้จะมีใจอ่อนบ้างไหมหรือว่าแบบเราฟ้องก็คือฟ้องไม่มีใจอ่อนไม่มีกระเช้าไม่มีคำขอโทษ
นิ้งเงียบนิ้งคือนิ้งอะที่ผ่านนิ้งเป็นคนที่ไม่อยากมีเรื่องกับใครแล้วนิ้งก็อยู่เงียบมาโดยตลอดแล้วเราก็ใช้ กาลเวลาพิสูจน์ศักยภาพของเราในเรื่องของนางงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอมันแต่งงานกันเราเป็นคู่สามีภรรยาแล้วถ้าสามีบอกว่าเฮ้ยมันไม่โอเคละอะไรอย่างเงี้ยนิ้งก็อ่ะก็เป็นไปอะไรอย่างเงี้ยตามวาระละกันนะ
เราเป็นห่วงลูกความรู้สึกลูกในอนาคตเนี่ยเขาโตขึ้นเขาอ่านอินเทอร์เน็ตพอมันมีการพูดถึงเรื่องนี้ที่มันเกี่ยวข้องกับเขากลัวจะมีผลกระทบกับความรู้สึกเขาไหม
ค่ะ คือ เอาตรงๆไหมคือ อย่างด้วยความที่เราเลี้ยงกันเองเขารู้ว่าพ่อรักแม่พ่อจะเลือกแม่เสมอว่าเนี่ยเจมี่อย่างเงี้ยแบบ พ่อรักแม่มากแค่ไหน ดังนั้นน่ะ ไอ้ผลกระทบต่างๆมันเนี้ยโอเคหลายคนอาจจะบอกว่ามันเป็น blueprint สิ่งที่นิ้งพูดไปอย่างนั้นน่ะแต่ อย่างที่บอกค่ะความเชื่อแล้วก็ในทางแบบคริสเตียนอย่างนั้นนะคือเราสอนลูกเราตลอด ดังนั้นจะบอกว่าลูกจะมีปัญหานะคนคือพวกเราสอนเขาทุกๆวันแล้วเขาก็อยู่ดูกับเขาอะไรเงี้ยก็ เขาก็รู้ว่าพ่อแม่สองคนรักเขามากแค่ไหนอย่างเงี้ยค่ะ
เราเชื่อมั่นว่าลูกเราเข้าใจสิ่งนี้ดีใช่ไหม
ใช่ คือเราเชื่อมั่นลูกเราเข้าใจสิ่งนี้ดีในความคิดนี้
แข็งแรงในความ
แต่อย่างที่บอกเด็กเขายังไม่บรรลุนิติภาวะ ดังนั้นน่ะ พวกเราก็ต้องแบบ เอ้ยคอยดูเขาอะค่ะนะคะ
อ่ะฝากบอกหน่อยคนที่มันเนาะในการพิมพ์ในการวิจารณ์คนอื่นบางทีอาจจะเกินขอบเขตไปหน่อยคุณอยากจะบอกอะไรบ้างไหมคะที่โดนกับตัว
ค่ะ <chuckles> โดนกับตัวใช่ไหมคะแต่รอบนี้มันรุนแรงจริงๆรอบนี้มันรุนแรงแม้กระทั่งแบบ ไปเอ่ยบุคคลทั้งครอบครัวโดยที่ว่า ไม่เคยรู้จักกันเลยก็อยากให้แบบเสพสื่ออย่างมีสติละกันแล้วก็อยากให้ เฮ้ยถ้ามันมีอะไรอย่างเงี้ยมาดูให้จบแล้วก็ดูว่าเขาเป็นใครยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพอมัน judge by แบบแค่ตัดสินจะคนเดียวภายใน2วินาทีหรือ10วินาที นิ้งค่อนข้างที่จะแบบก็ตะลึงเหมือนกันนะคะกับอะไรเงี้ยเพราะว่าเวลาเราเสพอะไรทั้งข่าวทุกข่าว ข่าวเศรษฐกิจนิ้งจะแบบเข้าไปดูรายละเอียดทั้งหมดไปเช็คไปกรองก่อนนะคะก็อยากจะแบบแนะนำทุกคนเลยว่าให้กรองสารเหล่านั้นก่อนแล้วก็
กรองก่อน
มันมี freedom of speech แต่อย่างที่บอกมันก็จะมีขอบเขตของการพูดเหมือนกันค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มองตรงหน่อยนะคะนิดนึง
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA Facebook TOP DARA และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากติดต่อโฆษณาค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ